มันสมมติด้านเดียวเราไปได้มันไปได้ไปได้ไปได้มันสมมติด้านเดียว ตอนด้านบนด้วยนะตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเดินอยู่ในเกมแต่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวดเลยวันนี้คอแห้งแดกน้ำเป็นหลายขวดตำ
ขวาขวา
เมากูไม่เอาไม่อยากตัวนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะดูดหมดปองบอกแต่ตังค์ไม่มีอ่ะไม่อยากกลับบ้านบอกว่าโดนแม่ตีโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยทีผมหลงทางเดินเข้าโรเบียนอ่ะบางอยู่ไหนผมจะซื้อโรตีอ่ะเอาเงินไทยไปเล่นเงินลูปีโอ้ยใครก็ได้ช่วยทีสาวผมไม่ยุ่งผมเป็นคนรักแฟงบุกเข้าสวนผักและขโมยฟักแฟงอ่ะอยู่บนสเล็กไปกับมันแตงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีช่วงนี้มันคับแค
บางบางบางซื้อถั่วได้ยี่สิบอร่อยแต่ยังไม่ครับเอาขายตังค์ให้สี่สิบไม่รู้จะถุงเล็กไม่มีขายโลราคาแค่ยี่สิบที่ถุงเยอะแบบจุใจไปเลยนุ่มบุกสี่สิบทางเอาเขาถึงแย่นะบางไปเก็บขอมาสองแง่เฮ้ยหนุ่มในบางมาไกลตั้งแต่ขึ้นบอกจะลงเรือ ไม่แค่มาแค่เกลือ
วินโดว์วินโดว์
แต่อีนี่ฟ้าด้วยซากกระเบือ
ซิงมาสตอและกูอยากปีนผีนี่กูมาแบบแบดบอยเห็นสาวแล้วไม่หลีตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
จากโรงแรมห้าดาวไว้น้องนับเงินขับรถส่งเสาพังยับดึงสาวสาวเรียกน้องให้ไปหาสักมึงกูตีไม่ตัดกูยาวไปสักมึงเอง
ผู้ชายขี้เกียจจะนอนตอนบ่ายอ่ะหลบภาษีถึงกูมีก็ไม่จ่ายฟิลโรนัลโดแต่ลูกบอลเขาจะขายตอนเป็นหนี้ก้อนโตแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
โอ้ จอจะเซ็ตยอมแอน
เฮ้ยเดินอยู่ใน